ก่อนไม่งั้นก็ปลดถ้าไม่ทำก็ปลดสูบน้ำแล้วเดี๋ยวหาดูใหม่จะถามพี่
อ่ะ ได้ อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้ลูกค้าบอกว่าเครื่องไม่มีกำลังนะครับตอนนี้ซื้อมาใหม่นะครับ ก็ ซื้อมาเขาบอกว่าอัพมา100เป็น140มาแล้วนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะ ทางร้านเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับคำว่า140นี่นะครับนี่ หัวฉีดเดิมนะครับหัวฉีดเดิมเนี่ยมันใช้เป็น140ไม่ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็มันเป็นระบบธรรมดานะครับดูจากไอดีนะครับน็อต2รูวิธีสังเกตนะครับนี่ น็อต2รูนี่คือเป็นระบบเดิมนะครับไม่ใช่ DI นะครับ DI จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ น็อต4รูนี่นะครับนี่ต้องเป็นแบบนี้ DI นะครับแล้วหัวฉีดต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาโน้ต DI กับ Direct ตัวไหนกำลังดีกัน <laughs> งง <laughs> โอ้โห ก็เดี๋ยวผมจะแกะดูภายในก่อนนะครับเพราะว่า ข้างในเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้คือว่าเราจูนปั๊มเนี่ยจูนจนปิดฝาไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย ก็มันไม่มีกำลังเลยนะครับ พอจับโม่ปุ๊บได้ร่วงเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะลื้อดูตุ้มก่อนแล้วก็สปริงนะครับสปริงมันแข็งมากนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวขออนุญาตลื้อเลยแป๊บนึงนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ลื้อออกมาแล้วนะครับ ก็ อันนี้ของเดิมมันเป็นตุ้ม2ก้อนนะครับคราวนี้พี่เขาบอกว่าอยากได้กำลังในรอบต่ำที่มันดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว จะเปลี่ยนตุ้มนะครับไปใช้3ก้อนนะครับตุ้มกำมะนาในตู้อะเนาะ ตุ้มกำมะนา3ก้อนก็กำลังต้นก็จะดีนะครับแล้วก็เดี๋ยว สปริง เนี่ย นี่เราใช้ไป3ก้อนแบบนี้นะครับ อีนี่มันอย่างนี้2ก้อนนี่ เนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้มันก็จะหนักเพิ่มมาอีกก้อนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปล้างประกอบเลย แล้วก็ แม่สปริงก็แข็งไป ไอ้โน้ต เดี๋ยวถอดโน้ตถอดเปลี่ยนเป็นสปริงกับมะนาวผมด้วย แข็งเกิน โอเคนะครับก็อันนี้เดี๋ยวลูกปั๊ม เป็นเบอร์อะไรเนี่ย มันเป็นของมันเลยนะครับ3870นะครับ ดูก็ มันก็มีรอยเหมือนกันนะครับก็แหมเอาไงดีวะเนี่ย กาวนามันไม่ดี อ่ะลองเปลี่ยนสปริงกาวนาด้วยแล้วก็นี้ก่อน ลูกปั๊มใส่แบบเหมือนเดิมก่อนทำมาไม่ได้เดี๋ยวค่อยสลับเปลี่ยนลูกปั๊ม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว ใส่ปิดฝาข้างก่อนนะครับก็เดี๋ยว ลองก่อน ถ้าเผื่อลูกปั๊มมันไม่เป็นไรนะครับ อ่ะโอเคนะครับ นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนตุ้มเป็น3ก้อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนสปริงกาวนาใหม่นะครับเดี๋ยวลอง test ดูนะครับ โอ้ ฮอตดีเว้ย เอาปนด ลองกลับผ้าหน่อยดิ เดี๋ยวนะ อ่ะ ค่อยนะ เดี๋ยวนะ นี่โอ้โหนี่ไปจูนเลยเฮ้ยเนี่ย ตัวนี้นะครับเครื่องไม่ใช่ไดเรกนี่มันต้องเร่งเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนไดเรกนะครับ อ่ะแล้วก็ วันนั้นบางบางเหรอ มันเหมือนปั๊มมันไม่ตามมือวะ เนี่ยนะ มันเหมือนปั๊มมันไม่ตามมือ เดี๋ยวลองแก้ปั๊มให้หน่อยปนด เดี๋ยวลองไปถอดปั๊ม เอาปั๊มยกเรือนมาเลยที่เครื่องเอาใส่ไปแล้วเหรอ ถอดไปเลยถอดมาก่อนถอดมาก่อน เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนเดี๋ยวลองปั๊มมาตรงปั๊มตัวนู้นมาใส่ดูดินะว่ามันจะปกติเหมือนกันไหมนะครับเพราะว่าเราดูจากอารมณ์การเร่งแล้วเนี่ยมันเหมือนว่า มันหนืดๆเนาะเนี่ยพอก่อนถึงก็วิ่งตัวสองถึงมันถึงจะไป เดี๋ยวลองดูปั๊มหน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปถอดปั๊มเครื่องดูมาก่อนเดี๋ยวขอยิ้มเขาก่อนนะครับยกเรือนเลยนะครับง่ายดีนะครับโอเคครับผม นะครับ ตอนนี้ผมหาข้อสรุปได้แล้วนะครับ ก็ลืมออกมาใหม่อีกรอบนึงนะครับ ผมว่ารอบต่ำมันต้องได้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่านี่ เดี๋ยวปั๊มลองดูนะครับนี่นะครับลองปั๊มดูปุ๊บนี่ ใครสังเกตขาก็มานานนะครับ มันหนีบกับเรือนปั๊มนี่นะครับ แสดงว่าตอนใส่ปั๊มเนี่ยน่าจะไปยันขาเนี่ย ทีแรกอะ ของเขาอะนะ คราวนี้เดี๋ยวจะต้องดัดขาขึ้นมานะครับงานเข้าเลยนี่ เนี่ยพอมันมาสีแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเวลารอบเดินเบาเนี่ยมันจะไม่มีกำลัง นะครับมันคล้ายเหมือนว่ามันหาจุด balance ไม่ค่อยจะได้นะครับ ก็ เดี๋ยวต้องดัดขึ้นมานะครับตรงนี้มันจะไม่ติดกันแบบนี้นะครับมันจะต้องลอยนะครับลอยขึ้นพ้นเลยนะครับ โอเคดังนั้นรู้เรื่องนะครับ นะครับก็ตอนนี้ผมดัดขามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันต้องให้มีระยะนะครับระยะช่องว่างเนี่ยนะครับ ถ้ามันสีอย่างเมื่อกี้เลยเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับผมจะบอกไว้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวดูกันใหม่รอบนี้ ใส่ถูกปะเนี่ย ใส่อย่างนี้ คล้องอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวคล้องอย่างนี้เลย สปริง โอเคประกอบได้น้อง นะครับตอนนี้ก็ ใส่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกำลังให้ดูที่ว่ามันสู้ไหม จากเมื่อกี้ที่เราโหลดปุ๊บควันไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวดูใหม่นะ ควัน เมื่อกี้ตอนโหลดควันไม่มีใช่ไหมเนี่ยมาแล้วนะครับเนี่ย นี่ถือว่าโอเคนะครับระดับนี้นะครับถือว่ารอบไม่สูงเด้อ เดี๋ยวลองหน่อยดิ ลองรอบประมาณนี้ดูนะครับ เนี่ยควันมาแล้วเนี่ย ถือว่าโอเคนะครับระดับนี้นะครับ เดี๋ยวดูควันเยอะไหม วาล์วห่างไหมที่ตั้งเมื่อกี้
ตั้งใหม่แล้ว
ของเดิมห่างไหม
ไอเสียห่างโล่เลย
เออ ไงเดี๋ยว โอ้ยได้ถอดสองรอบเอาล็อกได้ด้วยเนี่ย โอเคจะได้นะครับติดมือแล้ว ปิดฝาเขาด้วย นี่นะครับก็เหมือนคล้ายๆว่าเส้นผมบังภูเขาพูดง่ายๆนะครับ คราวนี้ไอ้เจ้าของเดิมอ่ะที่ใช้รถอยู่อ่ะผมคิดว่าน่าจะถอดปั๊มออกมาแล้วใส่ไม่ตรงนะครับ คือความหมายคำว่าใส่ไม่ตรงนี่คือหวีนะครับหวีปั๊มเนี่ยมาไปชนขากวนา พอเวลามันไปชนปุ๊บนะครับอันนี้เวลายัดน็อตเข้าไปในอัดเข้าไปเนี่ยมันจะไปดันขากวนางอนะครับ พองอปุ๊บมันจะห้อยลงเหมือนที่ผมบอกนะครับ มันก็จะไปค้างอยู่บนปั๊ม พอค้างปุ๊บเนี่ย คราวนี้เหล็กมันไปเขี่ยอยู่บนปั๊มเนี่ย เหมือนคล้ายๆว่าเหมือนคล้ายๆว่ามันไม่ฝืดมันไม่ฝืดมันเขี่ยไม่ลงนะครับมันก็เลยเดินเบาไม่ได้ อาจจะเดินเบาได้แต่รอบต่ำไม่มีแรงแบบนี้นะครับ โอเคนะครับก็ถ้าเกิด ใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ